Bulk คืออะไร อะไรคือ bulk การ bulk ก็คือ การเพิ่มน้ำหนักนั่นเอง แล้วจะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มขนาดยังไง ก็คือ ปกติแล้วถ้าต้องการจะลดน้ำหนักเราก็ต้อง deficit ใช่ไหมหรือว่ากินให้น้อยกว่าใช้ แต่ถ้าต้องการจะเพิ่มกล้ามเนื้อก็คือ กินให้มากกว่าใช้นั่นเอง หลักคณิตศาสตร์ง่ายๆที่ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน การ bulk คือการเพิ่มน้ำหนักหรือว่ากินให้มากกว่าใช้นั่นเอง แต่ไม่ใช่ว่าจะกินอะไรก็ได้ คือตามหลักการแล้วก็ได้อยู่ การที่คุณจะกินหมูกระทะหรือว่ากินหมูกรอบ 2,300 แคลแล้ววันหนึ่งคุณใช้แค่ 2,000 แคล มันก็ได้ตามหลักการแต่ว่าไอ้สิ่งที่ขึ้นมามันจะไม่ใช่กล้ามเนื้อมันจะเป็นความอ้วนหรือว่าไขมันของแกนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่มันเพิ่มขึ้นมาเป็นกล้ามเนื้อ ก็ไม่รู้หรอกไม่มีทางรู้ได้ แต่ พยายาม ดูสารอาหารที่คุณกินต่อวัน ปกติคุณกินอกไก่เพราะว่ามันราคาถูก แล้วก็มีโปรตีนสูง แล้วก็มีไขมันน้อยใช่ไหม แต่ถ้าคุณต้องการจะเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเพิ่มกล้าม คุณก็ต้องกินของที่มันแคลสูงขึ้นด้วย เพื่อให้ถึงตัวเลขที่คุณต้องการต่อวัน ก็เปลี่ยนจากอกไก่เป็นพวกที่มีแคลสูงขึ้นอย่างเช่น พวก เนื้อวัวอะไรพวกนั้นพวกเนื้อแดงอ่ะมันจะมีไขมันอยู่ ซึ่งมันจะแคลสูงทำให้นายสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ง่ายขึ้น แต่ก็นั่นแหละ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณคำที่ว่าเล่นกล้ามจะต้องใช้เงิน มันก็ไม่ใช่คำที่ผิด ทุกอย่างมันต้องใช้เงินทั้งนั้นแหละเพราะโลกมันเดินด้วยเงิน ถึงไม่อยากจะ ยอมรับยังไง แต่โลกมันก็เป็นไปแบบนั้น แล้วเราต้องทำไปนานเท่าไหร่ ปกติแล้วจะประมาณ 3-4 เดือนในการที่เราจะเพิ่มน้ำหนัก หลังจากนั้นเราก็ค่อยลดน้ำหนักลงมา ก็อย่างเช่น นายอยากจะเพิ่มไซส์ตัวเอง อยากจะตัวใหญ่ขึ้น จากที่นายผอมกระลองเป็นไอ้พวกกระดูกติดหนัง นายก็ต้อง bulk ขึ้น กินให้มากกว่าใช้ แต่ก็ให้เป็นคุณภาพแคลด้วยนะ ให้เป็นคุณภาพอาหารด้วย ไม่ใช่ว่าแดกแต่ไขมันอย่างเดียว ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือน ก่อนนายก็กินไปเลย ถึงเดือนเมษาหรือประมาณมีนาคม หลังจากนั้นนายก็ตัดน้ำหนัก แล้วใครที่ควรจะ bulk อย่างนั้นเลยก็คือคนที่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเพิ่มขนาดไซส์ของตัวเองนั่นเอง แต่ถ้าคุณอ้วนอยู่แล้วคุณไม่จำเป็นจะต้อง bulk เพราะน้ำหนักคุณเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณผอมมากๆ คุณก็สมควรที่จะ bulk นั่นเอง แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าคุณผอมหรืออ้วนเกินไป คุณก็ไปดูค่า BMR นั่นเอง ตามเกณฑ์คุณผอมเกินไปก็นั่นแหละคุณสมควรจะ bulk นั่นเอง แต่ถ้าคุณมีเงินน้อย ก็ไม่จำเป็น เพราะค่าใช้จ่ายหลักคุณไม่พอที่จะจ่ายมัน คุณก็เล่นตามมีตามเกิดไป maintain มันก็พอ maintain ก็คือกินแบบไม่ให้มากหรือว่าน้อยเกินไป คือพยายามคุมน้ำหนักให้ประมาณเท่านั้น เราสามารถลดน้ำหนักไปด้วยแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปได้ด้วย มันสามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกัน แต่ว่ามันเป็นปริมาณที่เล็กมาก จนคุณไม่สังเกตเห็น การที่คุณรู้สึกว่าตัวเองอ้วนเกินไปมันไม่ใช่สิ่งอะไรที่แปลก เพราะฉันก็รู้สึกแบบนั้นกับตัวเองเหมือนกัน คิดว่าตัวเองอ้วนอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้กระแดะหรือว่าทำให้รู้สึกว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐอะไร แต่มันคิดอย่างนั้นจริง มันเป็นเขาเรียกว่า body dysmorphia นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ การให้ความรู้ของฉันก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy.